กลางดึกคืนหนึ่ง ในหมู่บ้านเวินคำ หมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าทางภาคเหนือของลาว แสงจันทร์เลือนลางลอดผ่านกิ่งไม้ ท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดร้องระงมอยู่ตลอดแนวทุ่งนา ชาวบ้านต่างก็หลับใหลอยู่ในบ้านไม้ยกใต้ถุน มีเพียงคนกลุ่มหนึ่งยังนั่งล้อมวงอยู่ริมกองไฟข้างกระท่อมของพ่อมูล หมอผีแก่ประจำหมู่บ้าน อย่าออกไปกลางค่ำกลางคืนช่วงนี้เด้อ ผีโพงมันออกหาเหยื่อแล้ว เสียงพ่อมูลพูดพลางเป่าควันยาเส้นออกจากปาก ผีโพงในตำนานพื้นบ้าน ว่ากันว่าเป็นผีที่ต้องออกหากินยามค่ำคืน แปลงร่างเป็นลูกไฟลอยละล่องตามยอดไม้ มักจะตามกลิ่นคนมีแผล คนเลือด หรือแม่หญิงท้องอ่อน หากใครเผลอหลงกลตามแสงไฟนั้นไป จะไม่มีวันกลับมาอีกเลย คืนหนึ่ง ชัยยะกับคำสิง แอบออกไปดักสัตว์ใกล้ชายป่า แม้พ่อมูลจะเตือนแล้วว่า ช่วงนี้มีคนหายไปกลางดึกหลายคน แต่อยากรู้อยากเห็นก็ทำให้ทั้งสองไม่ฟังเสียงห้าม ขณะเดินลัดเลาะขอบป่า แสงไฟสีส้มจางปรากฏลอยอยู่เหนือยอดไม้ ไฟหยังลอยได้วะ ไม่ใช่โคมไฟคนเมืองดอกบอ คำสิงหัวเราะ มันลอยต่ำลงมาแล้วเว้ย มึงดูดีๆ นั่น ไฟบ่มีเงา เงามันอยู่บนหัวเรา จู่ๆ แสงนั้นพุ่งวูบมาใกล้อย่างรวดเร็ว เสียงลมหวีดหวิวประทะแก้ม และเงาเปลวไฟสว่างจ้าเหนือศีรษะของทั้งสอง ชัยยะคว้าตัวคำสิงได้ทัน แต่บางอย่างก็จับข้อมือเขาไว้แน่น เสียงกรีดร้องดังขึ้นในป่ามืด เช้าวันถัดมา ทุ่งนาเวินคำมีเสียงหวีดร้องของหญิงชราดังลั่น บักชัยยะมันยังหายใจอยู่ พ่อมูล พ่อมูล มันอยู่ใต้เถียงข้าว ชายหนุ่มนอนตัวสั่นราวกับถูกจับแช่ในน้ำแข็ง เขาพร่ำพูดซ้ำๆด้วยเสียงแผ่วเบา แสงไฟ แสงไฟ มันมีหน้า มันมีตา ชัยยะถูกหามกลับบ้าน ดวงตาแดงฉานเหมือนถูกลมร้อนเผา ข้อมือมีรอยเขียวคล้ำเป็นรอยมือเล็บยาวเกินคน แต่ที่น่าตกใจกว่าคือ คำสิงหายตัวไป ไม่มีใครเจอร่องรอยแม้แต่รองเท้า ด้านหนึ่งของหมู่บ้าน มิ่งคำภรรยาสาวของผู้ใหญ่บ้าน นั่งหวีผมอยู่หน้ากระจก แต่เสียงหวีไม่เหมือนหวีผมธรรมดา มันเป็นเสียงขูด เหมือนหวีผ่านก้อนเนื้อแห้งๆ ผมของนางหล่นลงพื้นทีละเส้น ทีละกระจุก แล้วกลายเป็นเถาวัลย์สีดำ คืนนั้น พ่อมูลทำพิธีเสี่ยงทายผีโพง เขาวางขันห้า จุดธูปเรียกผีเฝ้าหมู่บ้าน แล้วหยดเลือดไก่ดำลงกลางใบตอง หากในหมู่บ้านนี้ มีผู้เลี้ยงผีโพงอยู่จริง ขอให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแสดงตัวมาเดี๋ยวนี้ เปลวเทียนกลางพิธีดับลงทันที ธูปที่เคยเผาไหม้กลับลุกเป็นเปลวไฟพุ่งพุ่งสูงสองเมตร เสียงกระซิบดังมาจากความมืด เจ้ารู้มากไปแล้วพ่อมูล เจ้าคือรายต่อไป รุ่งเช้า พ่อมูลหายตัวไปจากกระท่อม มีเพียงเส้นผมหนึ่งกำมือ วางอยู่กลางหม้อดิน เปียกไปด้วยเลือดสด คืนพระจันทร์เต็มดวง หลังจากพ่อมูลหายตัวไป ชาวบ้านในเวินคำเริ่มหวาดผวา ประตูหน้าต่างถูกปิดตายตั้งแต่หกโมงเย็น เด็กเล็กถูกสั่งห้ามออกจากบ้าน เสียงกระดิ่งลมดังเบาๆตลอดคืน ทั้งที่ไม่มีลมพัด เงียบเกินไป นั่นคือสิ่งที่ชัยยะรู้สึก เงียบเกินไปเหมือนพายุก่อนพัดมา คืนนั้น มิ่งคำออกจากบ้าน ใครเห็นเธอก็พูดเหมือนกันว่า เฮาเห็นมิ่งคำยืนอยู่กลางทางดินคนเดียว แต่ใต้แสงพระจันทร์บ่มีเงาเลย ชัยยะรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่มิ่งคำคนเดิม เขาตัดสินใจแอบตามไป ทั้งที่ร่างกายยังไม่ฟื้นดี มิ่งคำเดินตรงเข้าสู่ป่าทางทิศตะวันออก เส้นทางต้องห้ามที่เคยมีคนหายหลายสิบคนในรอบหลายปี แต่ทันใดนั้น เปลวไฟลูกหนึ่งลอยออกมาจากยอดไม้พุ่งเฉียดหัวชัยยะไป แล้วอีกลูก อีกลูก ไฟหลายดวงลอยวนรอบมิ่งคำเหมือนกำลังเคารพสิ่งใดอยู่ มิ่งคำค่อยๆยื่นมือออกไปแตะลูกไฟ เปลวไฟลอยเข้ามาใกล้เธอ ก่อนจะซึมเข้าสู่ฝ่ามือ และตาขาวของมิ่งคำกลายเป็นสีดำสนิททันที เธอหัวเราะเสียงต่ำ ในเมื่อเจ้ารู้แล้ว ก็ไม่มีทางกลับออกจากป่านี้ได้อีกเลย ชัยยะหยิบด้ายผูกข้อมือพระที่พ่อมูลเคยให้ไว้ รีบผูกข้อมือพลางท่องคาถาป้องกันตามที่พ่อมูลเคยสอนไว้
แต่ก่อนที่เขาจะวิ่งหนี เสียงหนึ่งกระซิบใกล้หู เจ้าก็เคยอยากรู้ไม่ใช่หรือ ว่าผีโพงคืออะไรกันแน่ ถ้างั้นมาเป็นมันด้วยกันซะเลยสิ หลังคืนที่ชัยยะหายเข้าไปในป่า ไม่มีใครพบเขาอีก จนกระทั่งวันที่สามมีหญิงชราคนหนึ่งในหมู่บ้าน เปิดประตูออกไปตอนตีสาม เธอบอกว่า มีคนมาเคาะประตูเรียกชื่อข่อย เสียงมันเหมือนคำสิงเลย แต่หน้าบ้านไม่มีใครอยู่เลย เหลือเพียงเศษเถาวัลย์ดำแห้งติดอยู่ตรงธรณี เย็นวันเดียวกัน ร่างหญิงชราถูกพบที่ลำธาร ดวงตาถูกควักออก เศษผมดำพันอยู่รอบลำคอเหมือนถูกรัดด้วยมือผี ขณะเดียวกันที่ชายป่าลึก ชัยยะฟื้นขึ้นมาในถ้ำ แสงไฟสีส้มลอยวนอยู่เหนือศีรษะเขา รอบตัวเต็มไปด้วยรอยเล็บบนหิน ราวกับมีใครพยายามหนีแต่ไม่รอด เขามองมือข้างขวาของตัวเอง เล็บเริ่มยาว ผิวเริ่มซีด เส้นเลือดใต้ผิวเปล่งแสงส้มเรืองรอง เขากำลังกลายเป็นผีโพง เสียงหนึ่งดังจากมุมมืดของถ้ำ เจ้ากำลังได้รับของขวัญ เหมือนข้าเมื่อสิบปีที่แล้ว ชัยยะหันไป เห็นชายร่างผอมสูง ดวงตาสีดำกลวงโบยืนอยู่ คือคำสิง คำสิงเล่าว่าเขาไม่ได้ถูกผีโพงฆ่า แต่ยอมแลกเนื้อหนังเพื่อรอดด้วยการทำพันธะกับผีโพงตนหนึ่ง มึงจำได้บ่ สมัยเด็ก พวกเห่าเคยเข้าไปในป่าห้าม แล้วเจอเงาไฟที่ลอยวนอยู่บนยอดไม้ ตอนนั้นข้าสบตากับมัน แล้วข้าก็ฝันเห็นเลือดทุกคืนจนโต คำสิงพยายามโน้มน้าวชัยยะให้ยอมเป็นพวกเดียวกัน เพราะเมื่อถึงคืนขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหน้า ผีโพงตัวแม่จะตื่นขึ้นจากใต้ดิน และพวกเขาจะมีอำนาจมากกว่าคนในหมู่บ้านทุกคน ทางหมู่บ้าน ชาวบ้านเริ่มหายตัววันละคน ทุกครั้งที่มีเสียงเคาะประตูตอนตีสาม ผู้ใหญ่บ้านสั่ง ห้ามเปิดประตูเด็ดขาดหลังสี่ทุ่ม แต่แล้วคืนหนึ่ง มิ่งคำเดินออกจากบ้านผู้ใหญ่ พร้อมตะกร้าขนมและเทียนแดง เธอเดินเคาะประตูบ้านหลังหนึ่ง แล้วพูดเบาๆว่า เปิดเด้อ เฮาเอาของมาฝาก เสียงเด็กในบ้านถามกลับว่า แม่จ๋า เสียงนี้มันเป็นของผู้หญิงที่ไม่มีเงานี่นา คืนพระจันทร์เสี้ยว หมู่บ้านเวินคำกลับมืดมิดเหมือนจมอยู่ใต้น้ำ แต่ท่ามกลางความเงียบ เสียงไม้เท้ากระทบดิน ดังแว่วมาแต่ไกล พร้อมเสียงสวดมนต์แผ่วเบา นะโมเมตตา อรหัง สวาหะ หลวงพ่อศรี พระธุดงค์ผู้ออกเดินทางจากเขาเวียงคำ เดินเข้าหมู่บ้านพร้อม ผ้าขาวม้าเก่าๆ พาดบ่า กับย่ามหนังเสือดำ ที่ข้างในมีกระดูกเงาเห่าตากแห้ง เมื่อหลวงพ่อศรีมาถึงศาลาวัด ชาวบ้านพากันกราบลงทันที พวกเขาเล่าเรื่องประตูที่ถูกเคาะตอนตีสาม เรื่องมิ่งคำที่ไม่มีเงา และเรื่องไฟผีที่ลอยในหมู่บ้านทุกคืน หลวงพ่อศรีฟังเงียบๆแล้วพูดเพียงสั้นๆว่า ผีโพงมันหิว แต่มันไม่ได้หิวเลือด มันหิวใจคนต่างหาก ตัดภาพไปยังป่า ชัยยะเริ่มต้านพลังของผีโพงไม่ได้ เขาเห็นภาพหลอนตลอดเวลา คำสิงยิ้มในเงามืด มิ่งคำชักชวนให้ฆ่าคน และแสงไฟที่วนอยู่รอบหัวเขาทุกคืน เขาพยายามจะเอาเล็บของตัวเองออก แต่ยิ่งขุดก็ยิ่งลึก จนเลือดไฟไหลออกมาจากปลายนิ้ว หลวงพ่อสีจุดธูปใบลานพันปี ตั้งยันดินหน้าวัด ใช้ผ้าขาวม้าจุ่มในน้ำมนต์ขึงไว้กับเสาไม้ทั้งสี่ทิศ คืนนี้ผีโพงจะมาเอาคนสุดท้าย แต่ข้าจะให้มันได้เจอกับวิชาธุดงค์สลายเพลิง เวลาตีสามเงาไฟผีโพงเริ่มเคลื่อนตัว สามดวง ห้าดวง เก้าดวง ลอยมาจากทุกมุมฟ้า เปลวไฟเหล่านั้นมีใบหน้า เหมือนเศษวิญญาณผสมกับเปลวเฟือง พวกมันแผดเสียงแหลม เสียดแทงหัวใจคนที่ได้ยิน หลวงพ่อสีใช้ผ้าขาวม้าเปื้อนวิญญาณเหวี่ยงเข้าใส่ผีโพง เปลวไฟลุกไหม้ แต่พอโดนผ้าก็ร้องโหยหวนแล้วแตกสลาย สาธุ ปิตามหา อุทกัง อรหัง ห้าห้า เสียงสวดสะเทือนพื้นดิน ไฟลูกหนึ่งพุ่งเข้าใส่หลวงพ่อสี แต่ท่านยืนนิ่ง ยันดินที่พื้นเรืองแสงขึ้น เปลวไฟถูกดูดลงพื้น แล้วเงียบหายไป
แต่แล้วมิ่งคำโผล่มากลางสนามวัด นางร้องไห้กุมท้อง ก่อนพูดด้วยเสียงสองเสียงทับกันว่า อย่าทำร้ายพวกมัน พวกมันคือลูกของข้า จู่ๆชัยยะก็เดินออกมาจากความมืด ครึ่งหน้าเป็นมนุษย์ อีกครึ่งเป็นผีโพง เขามองหลวงพ่อสีและพูดคำสุดท้ายของตอนนี้ว่า ถ้าท่านจะหยุดพวกมัน ก็ต้องฆ่าข้าก่อน คืนสุดท้ายของเดือน คืนพระจันทร์แดง หลวงพ่อสีพาชัยยะที่ยังครึ่งคนครึ่งผี มุ่งหน้าเข้าไปยังป่าผีเผา ป่าที่ในอดีตเคยใช้เผาศพของผู้ถูกกล่าวหาว่าเลี้ยงผีโพง และตรงกลางของป่ามีตาน้ำผี บ่อน้ำสีดำสนิทที่ไม่มีใครเคยตักน้ำได้ หลวงพ่อสีถือตะกรุดพันศพ ของขลังทำจากเส้นผม กระดูก และคำสาปของผู้ถูกเผากว่า เก้าสิบเก้า ศพ ท่านบอกว่า หากผีโพงตัวแม่ปรากฏ ต้องใช้เลือดของมันผสมกับน้ำในบ่อนี้ และใช้ตะกรุดจานคาถา ม้วนเป็นตราประทับผนึกมันตลอดกาล
ขณะที่เข้าใกล้ตาน้ำ มิ่งคำปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้ร้องไห้ แต่ยิ้มเยือกเย็น ในแสงจันทร์แดงร้อนนั้น ร่างของเธอส่องประกายเพลิง ดวงตาเรืองแสง และเงาที่ทอดกับพื้น กลายเป็นร่างของนางยักษ์ไฟ เจ้าผีโพงตัวแม่ คือมิ่งคำ หญิงสาวที่โดนเผาผิดคนเมื่อ สามสิบ ปีก่อน วิญญาณของนางสิงร่างลูกหลาน รอวันเอาคืน ผีโพงทั้งฝูงลอยเหนือยอดไม้ เปลวไฟนับร้อยลูกวนรอบตาน้ำ เงาไฟของคนที่ตายไปแล้ว ทั้งพ่อมูล คำสิง และคนในหมู่บ้านที่หายไป ล้วนอยู่ที่นี่ ชัยยะยืนอยู่ตรงกลาง ราวกับถูกเลือกให้เป็นผู้สืบทอดพลัง แต่เขากำมือแน่น หยิบตะกรุดพันศพขึ้น แล้วพูดกับมิ่งคำว่า ข้าเลือกจะเป็นคน ไม่ใช่สัตว์ไฟอย่างพวกเจ้า แล้วเขากระโดดลงในตาน้ำผีพร้อมตะกรุด ทั้งร่างจมหายไปในบ่อดำ ปาฏิหาริย์กลางเปลวไฟ ทันใดนั้น เสียงระเบิดของเปลวผีดังลั่นฟ้า เปลวไฟทุกลูกระเบิดเป็นผุ่น แสงผีโพงสลาย เงาของมิ่งคำกรีดร้องยาวนานก่อนสลายเป็นสายควัน หลวงพ่อศรีนั่งสมาธิท่ามกลางเถ้าผง ท่านกล่าวว่า วิญญาณของมิ่งคำหลุดจากคำสาปแล้ว ผีโพงหมดแรง เพราะตะกรุดพันศพดูดพลังทุกวิญญาณที่ถูกหลอกใช้ ตอนจบเงียบงัน หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านเวินคำกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ไม่มีใครเห็นแสงไฟลอยอีกเลย แต่วันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมตาน้ำ เขาพูดกับเงาของตัวเองว่า เจ้าช่วยข้ารอดวันนั้นใช่ไหม ชัยยะ เงาของเด็กชายยิ้มกลับ แววตาเรืองแสงสีอมจางๆ ก่อนจางหาย และเรื่องเล่าทั้งหมดก็จบบริบูรณ์